ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ต้นหรือเปล่าครับว่าที่ดินตรงนั้นเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยเพราะคุณชัยชิดชอบทำหนังสือขออนุญาตขออนุญาตในปีสองห้าหนึ่งสามขออนุญาตการรถไฟขออนุญาตเข้าไปอาศัยอยู่ ชัดเจนไหมแบบนี้ เจตนาไหมแบบนี้ จงใจไหมแบบนี้ ที่จะเอาที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยเอาไว้ครอบครอง ไม่ด้านจริงทำไม่ได้ครับหน้ามันด้าน ถูกไหมครับ คือตอนนี้ข้อมูลที่ออกมาเปิดแล้วก็อย่างที่บอกว่าที่ศาลฎีกาตัดสินถึงที่สุดเนี่ยทีแรกผมคิดว่า ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะเป็นคนฟ้องเปล่าครับ เปล่าครับ มาฟ้องการรถไฟครับการรถไฟก็เลยมีการ เช็คทั้งหมดและเอาข้อมูลออกมานะครับมีข้อมูลหลักฐาน แล้วคิดดูเรื่องนี้มันเกิดมานะครับคุณลองคิดดูนะครับเรื่องนี้เกิดมากี่ปีครับ ถ้าตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งสาม ที่ชัยชิดชอบนะครับทำเอกสารไปขอการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อขอเข้าไปอยู่ ถ้าตั้งแต่ปีพศสองห้าหนึ่งสามแสดงว่า นะครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเกิดมาประมาณห้าสิบปีแล้ว เกิดมาห้าสิบปีแล้วแล้วคุณเข้าไปอยู่ตรงนั้นไปทำประโยชน์ต่างๆนานา นะครับ เอาพื้นที่ทรัพย์สมบัติของชาติไปหาประโยชน์เอาเงินใส่กระเป๋าตัวเอง เอาพื้นที่ที่เป็นทรัพย์สมบัติของชาติไปเช่าช่วงต่อไปให้เขาเช่าช่วงต่อแล้วเก็บเงินใส่กระเป๋าตัวเอง โอ้โห บอกเลยครับจงใจและเจตนาล้วนๆค่ะมีเนาะถูกต้องไหมครับ นะ คิดว่าเป็นของตนเองแล้วคิดว่าเป็นของตนเองแล้วอันนั้นแหละครับ ถึงต้องบอกไงว่าวันนี้เราต้องออกมาคู่พูดออกมาคุยกัน และเอาข้อมูลออกมาเปิดเผยขอบคุณครับคุณจายะจาร่านะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่เปิดออกมานะเป็นข้อมูลที่เปิดออกมาผมบอกเลยครับเปิดข้อมูลออกมาก็อึ้งเหมือนกันครับ เฮ้ย ขอ ทำหนังสือขอเข้าไปอาศัย นะ แล้วเข้าไปยึดครอง แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าหน้าด้านหรือเปล่า หรือเขาเรียกว่าอะไรครับช่วยช่วยบอกหน่อยสิครับว่าคนแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ นะ มากกว่าห้าสิบปีตระกูลนี้คอร์รัปชันตัวยงนะช่วยบอกหน่อยครับ นะแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับทำหนังสือขออนุญาตการรถไฟแห่งประเทศไทยขออาศัยเข้าไปอยู่ แล้วไปออกเอกสารสิทธิ์ว่าเป็นของตัวเองนสสามกโฉนดเอกสารสิทธิ์ต่างๆโดยใช้อำนาจทางการเมือง นะครับของพวกนี้ ผมคำถามเลยนะครับว่าเลือกตั้งครั้งหน้าคุณจะเลือกคนพวกนี้ เข้ามาอีกไหม เจตนามาช่อฉน ถ้าคนจนติดคุกไปแล้วใช่ ยิ่งฝ่ามอดไม้อีกก็นั่นแหละครับคำถามคือถ้าวันนี้คุณยังไม่ตาสว่างอีก ครั้งหน้าคุณยังเลือกคนเหล่านี้พรรคเหล่านี้ตระกูลเหล่านี้ เข้ามาเป็นสสเข้ามาเป็นรัฐมนตรีอีกผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะคนที่มันคิดฮุบทรัพย์สมบัติชาติเป็นของตัวเอง นะครับ มันเลวร้ายมากครับ มันเลวร้ายมาก ไม่สมควรจะเอามาครับคำถามคือแค่นี้ทรัพย์สมบัติชาติมันยังเอาเป็นของของมันเองแล้วมันเข้าไปมีตำแหน่งใหญ่โตมันเข้าไปมีอำนาจมันจะไม่ใช้อำนาจหรือตำแหน่งของมันเนี่ย สร้างผลประโยชน์ให้กับตัวมันเองเหรอครับ ถามหน่อยครับคุณลองคิดดูครับคุณลองนึกภาพนะครับขนาดเนี้ยทรัพย์สมบัติชาติแท้ๆมันเป็นคน ทำหนังสือ ขออาศัยเอง ทำหนังสือนะ ไปขออาศัยเอง นะ แล้วสุดท้ายมันก็ฮุบเอง แสดงว่าถ้าวันนี้มันเข้าไปมีอำนาจมันเข้าไปอ่าทั้งหมดเนี่ย มันจะอาศัยอำนาจของมัน นะ ทุทุจริตตรงไหนหรือเปล่าคอร์รัปชันตรงไหนหรือเปล่าโกงตรงไหนหรือเปล่ากินตรงไหนหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้เลยนะ ท่านคะท่านพูดถึงเรื่องนะ call center ให้ความรู้หน่อยค่ะไหนคะหนูจะแชร์ความรู้ของคนที่ไม่รู้เท่าทันด้วย เรื่องของ call center จริงๆแล้วผมบอกเลยครับถ้าเรื่องของ call center เนี่ย มันไม่มีอะไรมากครับ นะครับไม่มีอะไรมากครับ นะ ยังดีนะที่ยังเก็บจดหมายขออนุญาตนะครับเก็บไว้พักอาศัยไว้ไม่งั้นจบเพถูกต้องครับและมีการเอาออกมาเปิดเผยแล้วตอนนี้ครับใบอนุญาตอันนั้นอ่ะผมบอกเลยครับว่าโอ้โหเห็นใบอนุญาตแล้วเก่ามากๆนะครับเก่ามากๆนะครับ อันนี้แหละครับผมบอกเลยครับว่ามันเป็นมันเป็นเอกสารในการตอกหน้าอย่างดีเราโดนจากไฟฟ้าวันละนะครับสี่แสนค่ะ แต่กระทรวงดีอีจัดการแบบจริงจัง นะเนี่ยมันมีเอกสารที่โผล่ออกมานะครับตอนนี้นะมีการออกมาเปิดเผยเนี่ย มันเขียนว่าอะไร บันทึกการประชุมเรื่องของโอ้โหมันอ่านแทบไม่รู้เรื่องเลยวันนี้มีการประชุมเรื่องอะไรเงี้ยนะครับโอ้ยหนังสือ นะมีการลงลงชื่อนะครับชัยชิดชอบนะครับตอนนั้นลงชื่ออะไรเนี่ยนะครับนายบุญอะไรเนี่ยโอ้โหนายประสิทธิ์นะครับสำเนาถูกต้อง ในการขออนุญาต โอ้โห แค่กระทรวงดีอีจัดการแบบจริงจัง ผมบอกเลยครับเรื่องของ call center นะครับให้กระทรวงดีอีนะครับจัดการอย่างจริงจังก็ยากครับตราบใดนะครับตราบใดที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ป้องกันตัวเราเองผมบอกเลยครับยากครับ ยากครับ เรื่อง call center เนี่ยผมบอกเลยครับอย่างเดียวคือ ต้องละ <coughs> ตัวเราเนี่ย ต้องป้องกันตัวเราเอง พึงรึกพึงระลึกนึกถึงเสมอว่า นะพึงระลึกนึกถึงเสมอว่าไม่มีหน่วยงานของรัฐโทรมาหาเรา นะครับ ทางโทรศัพท์ นะครับทางโทรศัพท์ไม่มีหน่วยงานของรัฐ นะครับบอกให้เราโอนเงินไปที่นั่นที่นี่ นะครับเดี๋ยวโทรมาเป็นไลน์พี่น้องของเราเลยค่ะนะครับเขาโทรมาเป็นไลน์นะครับพี่น้องของเราเลยค่ะนะครับโทรมาเป็นไลน์พี่น้องของเราหรืออะไรก็แล้วแต่คำถามคือ นะครับคำถามคือ เราสามารถยืนยันกลับไปได้ไหมล่ะ เราสามารถยืนยันกลับไปได้ไหมถ้าเป็นไลน์ของพี่น้องเราเป็นเป็นเป็นไลน์นะครับ ขึ้นเป็นไลน์พี่น้องเราเลยหน้าตาพี่น้องเราเลย นะครับ มีอีกสองพรรค เพื่อถุยกับส้มเน่าไม้สมควรเลือกด้วยไม่เอานักการเมืองนะครับโกงชาติโกงกินแล้วแต่เลยครับนะครับแต่ถามว่า พรรคส้มเน่าคำถามคือช่วยบอกพรรคส้มเน่าเนี่ย เขาโกงบ้านโกงเมืองยังไงครับเขาโกงกินยังไงช่วยตอบผมหน่อยครับ ถ้าคุณบอกว่าพรรคส้มเน่าเนี่ยนะครับ นักการเมืองโกงโกงโกงชาติโกงโกง โกงแผ่นดินโกงโกงกินตรงไหนครับช่วยบอกหน่อยเลยครับ พรรคส้มเน่าโกงตรงไหนครับ โกงเมื่อไหร่ครับ ทุจริตเมื่อไหร่ครับคอร์รัปชันเมื่อไหร่ครับ อ่าแต่ถ้าพรรคเพื่อไทยคนของพรรคเพื่อไทย นะครับอันเนี้ย มี อดีตหัวหน้าพรรคก็โดนคดีทุจริตคอร์รัปชันอันนี้ยอมรับครับ เขาเตรียมการขาย ชาติเอาพม่า เอาเข้ามานะครับ โถ คุณแดงครับ ไปอยู่ในรูไหนมาครับ ไปอยู่ในรูไหนมาครับเนี่ยเอาเรื่องพม่ามาพูดเนี่ยเอาเรื่องไอ้นี่มาเนี่ย มโนเหรอครับ นะครับ พี่แดงครับ ไปอยู่รูไหนมาครับไปมุดอยู่รูไหนมาครับ ฮะ มโนครับเอาง่ายๆเลยครับคุณตอแหลครับพี่แดงครับ นะ นะอย่าตอแหลครับเอาเรื่องจริงมาคุยครับ เขาเอาเข้ามาเมื่อไหร่ครับ เขาเป็นฝ่ายค้านครับ คนที่ให้สัญชาติทั้งหมด ก็พรรคเพื่อไทยครับ พรรคฝ่ายค้านเอาใครเข้ามาได้เลยครับอนุมัติให้ใครเข้าได้เลยครับ เฮ้ย แสดงว่าคุณแดงไม่มีสมองนี่ ใช่หรือเปล่า เขาเป็นฝ่ายค้าน ตั้งแต่เขาตั้งพรรคมาเขายังไม่เคยเป็นรัฐบาลเลย เอาอะไรมาพูดครับ เฮ้ย ถามหน่อยเถอะครับ วันนี้พรรคประชาชนพรรค อะไรพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลพรรคอะไรอะ ตั้งแต่เขาเข้ามาทำการเมืองเขายังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลย และถ้าคุณ